มาค่ะทุกคน คลิปสอง ไปตึกรอบสองกัน ตามคุณพนาชัยไปกันเลยค่ะ บรรยากาศทุ่งนานะคะทุกคน ทุ่งนาค่อนข้างจะกว้าง นู่น ไปกันค่ะทุกคน Let's go หาปลากัน หนึ่งฉันเดินเข้าป่า แล้วก็เจอน้องหมาตัวหนึ่ง ยืนรออยู่ ไปกันค่ะ แต่ก่อนเลี้ยงหมูนะคะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้เลี้ยงแล้ว ไปกันจ้า ช่วงนี้เป็นช่วงเก็บเกี่ยวข้าวแล้วนะคะ เหลือรอไถนาต่อไปค่ะ ไปกันเลย Let's go จะเจอน้องวัวสองตัวนะคะ ที่เราเลี้ยงกัน ไม่รู้น้องชื่ออะไร ใครที่อยากชอบใช้ชีวิตแบบนี้นะคะทุกคน เหนื่อยจากงานแล้วก็มาเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย เลี้ยงปลา เลี้ยงปลูกผักกันจ้ะ ตอนนี้ก็ใกล้จะ 5 โมง พระอาทิตย์จะตกดินแล้วนะคะ เราต้องรีบหาปลาก้อยแลงกันค่ะทุกคน ไปค่ะ ไปตามกับคุณพนาชัยกัน ไปแล้วนะคะ น้องวัว น้องไก่ กันจ้า และเราก็อยู่กับน้องหมาและก็วิ่งหนีเราไปแล้วนะคะ อยากจะบอกว่าทุ่งนากว้างมากเลยนะคะทุกคน ทำงานเหนื่อยๆเครียดๆแล้วก็มา เอ้า น้องตาสมบูรณ์ มานี่มา เร็ว วันอาทิตย์นะคะ หยุดชิวๆ มาเที่ยวหาปูหาปลา บรรยากาศลมก็เย็น เหมาะสำหรับนั่งพักใจ ไปกันค่ะทุกคน บรรยากาศรอบตัว คุณพนาชัย คุณจะตึกรอบไหนคะ ดูค่ะ เราจะได้ปลาไหมรอบสอง ดูจากหน้าคนตึกเต้ เหนื่อยสุดโทรม ไปกันค่ะ ไปตามกัน ได้ปลารอบสองไหม โอ้โอ้ สะดุดนะคะ ก็จะมีน้องหมาสองตัว ไปเป็นเพื่อนอีกตัวหนึ่ง ไม่รู้ไปไหนแล้วนะคะทุกคน เป็นนากว้างมาก คุณพนันชัยไม่พูดอะไรเลยค่ะ เขากลัวปลาเขาหายค่ะ เดินไปนู่นเลยเย้ว มาค่ะทุกคน มาดูรอบสองกันว่าเราจะได้ไหม ซึ่งสระเป็นสระที่กว้างมากเลยนะคะทุกคน ไม่ง่ายเลยที่จะได้ปลา ยาวมากไปถึงตรงนู้น และมีคนตึกแค่คนเดียว เขาบอกให้เราเงียบๆ แต่เราไม่อยากเงียบนะคะ เราก็จะคุยกับทุกๆคนไป ดูท่าทางซีเรียสมากค่ะ ว่าจะได้ก้อยปลากินแลงไหม ดูค่ะ โอ้โห ซูมสุดฤทธิ์ และดูสระที่เงียบเหงาเศร้าสร้อย เราไม่เดินไปนะคะทุกคน มันไกล ซูมเอาดีกว่า <laughs> ดูหน้าตาค่ะ ดูหน้าตา เอาแล้วนะครับ เตรียมสางแล้วครับ เนี่ยค่ะ มืออาชีพค่ะ โอ้โห เอาละค่ะ นี่เสียงปลา เอาแล้วครับ มีท่าวอร์มด้วยครับ ท่าวอร์ม ดูสิทุกคน กว้างมาก คือนาเป็นที่กว้างมากนะคะทุกคน ถ้าสร้างคฤหาสน์ได้นี่สร้างได้เลย มาจ้า ก้อยปลาเป็นความหวัง แล้วก็ดูปลา ไม่กินขนมเลย เราจะอยู่ในความสงบกันค่ะทุกคน เอาแล้วจ้า ทำการเตรียมแล้ว จะได้ปลาไหมเนาะ ซูมอีกจ้ะ จุ่มอีก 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 ตั้งอกตั้งใจ โอ้โห นะครับ เอาละครับ เตรียมการแล้วครับ ดูท่าก็รู้ครับว่าเซียน เตรียมพร้อมนะครับ เตรียมพร้อมแล้ว เอาแล้วครับทุกคน เอาแล้ว ท่าย่องมาครับ เอาแล้ว มาแล้ว อื้อหือ อื้อหือ อือหือคัน คุณคิดว่าคุณจะทำได้หรือไม่ ไม่
คุณก็ไม่แน่ใจ
มีเสียงตอบรับ หน้าตาซีเรียสครับ ไม่ได้กินก้อยปลาคักๆครับ
คุณถ่ายทันไหม
ซูมไปอีกครับ ทัน ถ้ายืนอย่างไทย เอาแล้ว
ที่นี่
น่าจะไม่ได้นะคะดูจากท่าทางสวดทรง เงียบเหงาเศร้าหงอย ท้องฟ้าแจ่มใสมากเลยจ้า บรรยากาศ เอาแล้วนะคะทุกคน เราจะมาดูว่ารอบสองจะได้ปลาไหม กำลังดึงขึ้นมานะคะ จ้า ตั้งอกตั้งใจในการดึง กลัวไม่ได้กินก้อยปลานะคะทุกคน เมนูหลักของคนอีสานเรา ก็จะเงียบๆหน่อยนะทุกคน อยู่นาอยู่นาจ้ะ อู้ ซูมไปค่ะทุกคน โอ้โห ไม่ธรรมดานะเนี่ย โอ้โห โอ้ ได้ก้อยแลงแน่ค่ะทุกคน มาค่ะ ใครอยากกินก้อยปลา ไม่ได้อยู่ที่ฝีมือนะคะ อยู่ที่แหค่ะ ถ้าแหดีก็ได้ปลาดี ไปค่ะทุกคน ไปดูด้วยกัน Let's go ไปกันค่ะทุกคน ไปดูปลากัน เดินเข้าป่าอีกแล้วนะคะ ฉันจะพาคุณเดินเข้าป่า โอ้โห ทางเดินนะคะ ต้องระวังนิดนึง
รอบสอง
ดูค่ะ ผลงานรอบสอง โอ้โห ได้ก้อยแลงแน่นอน
ดูปลาอะไร ตัวใหญ่มากเลย
นะคะ
ปลาอีสบไหม
ปลาอะไรคะ
หรือปลาอะไรครับ
ปลาอะไรคะ
ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นปลาสบ
นี่ค่ะทุกคน ตัวใหญ่มาก อุ้ยอุ้ย
ไม่รู้ว่าเป็นปลาอีสบหรือปลาอะไรถ้าใครทราบ
ใหญ่มากนะคะ
ตอบด้วยนะครับ
ดูหน้าคนตึกค่ะ ไปกันค่ะ Let's go
น่าจะไม่โหด แต่ก็อยู่ในโหมดจับปลาได้ครับ
อย่างนี้ มุกไปค่ะ ไปกันค่ะทุกคน ไปก้อยปลาแล้ว ทุกคนค่ะ เรากำลังจะปีนเขาขึ้นไปด้านบนค่ะ หกมากค่ะ ดูใส่อีเตะมา ไปกัน let's go ค่ะทุกคนเราจะมาดูน้องหมา
มาเดี๋ยวผมพามาดูอะไร
ไปกันค่ะ
มาได้ลูก
งูเห่า เอา
มัน
นึกว่างูเห่า
มา
มันก็คลอดลูกซะตรงนี้นะคะทุกคน
มันมาหลบ อยู่ตรงนี้
นี่ค่ะ อุ้ยเจอแล้ว
4-5 ตัว
ทุกคนเห็นไหม มันอยู่รกมาก กลัวงูกินลูกมัน
เห็นไหม
ทุกคนเห็นไหมคะ โอ้โห
ก็ตามหามันมารีอยู่นี่เสยไหม
คือหมานั่นเองค่ะทุกคน
ตัว 4-5 ตัว เดี๋ยวให้มันใหญ่จักหน่อยก่อนจึง ย้ายมองเลี้ยงมั้ง
อะไรอยู่ที่หลังคะ หันหลังมาค่ะ ทุกคน <laughs> ปลาตัวใหญ่มากได้ก้อยแลงแน่นอนค่ะทุกคน ไปกันค่ะ let's go
บนดินมีหมาบนรังมีปลาอ่ะ
<laughs> เนี่ยค่ะทุกคน คลิปหาปลาวันนี้ ได้ปลาก้อยแลงชัวร์ค่ะ
แม่มาทอดไหมเดี๋ยวตอนแรกจะก้อยมาสู่กินอ่ะ เดี๋ยวไปกินข้าวแรงเนี่ย
แล้วก็น้องจูจู แล้วก็ยายเป อยู่ทุ่งนาคนเดียว ปลา
คนบ่พานอนมันก็บ่นอนแล้วมันก็ได้
ดูค่ะทุกคนปลา
ก็เฮาอยู่หั่นแหละ
ได้ก้อยแลง มีแต่ตัวใหญ่ๆ
ได้โลได้เนาะ
เออ ก้อยตัวเดียวตัวนี้ก็เบื่อเพิ่ม
ชีวิตอีสาน
กินไปเพื่อนเนาะ
มัดเลยยาเลย ยานี่บัดอาบน้ำนี่ไล่เรียบร้อยทางนอกหาอาบน้ำแล้ว
มัดหลายเลยมัน
อาบน้ำแล้วบ่ออกมาอีกเลย
ก็ยังว่าอยู่
มันได้เก่ามัดมันบ่ได้นอน
มันหลายอยู่
มัดน้อย
โห
ปาดเนื้อมันพักก็พักเลยเนาะคือกันเนี่ย
โอ้
บ่ได้พักเลย
นะ
พักแล้วเป็นอะหยะอยู่ มันแต่เขาซอยหมุนๆซอยบางๆปาดเอาเนื้อมัน
แต่พวกนี้ต้องพักเลยไปจีน ตัวเดียวกินเป็นเงื่อนพ่ออยู่บ่ บ่พ่อเลยเนาะ
ซอยบางๆ
ฮะ
ฮะ
ตัวเดียวพ่ออยู่บ่บ่พ่อเนี่ย
อยู่ไส อยู่ไสอยู่
บ่ค่อยเป็นลาบนี่
ค่ะทุกคน ครั้งที่2ได้ปลาเยอะอยู่นะคะ โอเคค่ะ เราจบคลิปกันไปแค่นี้นะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่นะคะวันต่อไป สวัสดีค่ะ